เมื่อดอลลาร์เจอกับ เขาเรียกว่าการ collapse ครั้งใหญ่ มีหลายคนนะครับถามว่า เฮ้ย อเมริกามันต้องหนีหนี้แน่ นะครับ แล้วการหนีหนี้ของอเมริกาเนี่ย คือการทำสงคราม ทำได้จริงหรือ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาถึงโจทย์นี้ด้วยกันว่า ถ้าอเมริกาจะหนีหนี้จริงๆ เขาจะทำสงครามได้หรือไม่ ซึ่งสงครามพอยต์หลักๆ คือไต้หวันนะครับ เพราะว่าพูดไว้ตั้งแต่กลางปีแล้วว่าสงครามไต้หวันต้องเกิดแน่เร็วๆนี้ นะครับ แล้วก็อเมริกาเนี่ยดูเหมือนว่ามีการแบบขายอาวุธให้กับไต้หวัน จีนเนี่ยเริ่มหึ่มๆมาแล้วนะครับ ในช่วงนั้น ถือว่าเป็นเป็นข่าวที่ทุกคนหวาดกลัวมาก แต่ว่า สถานการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ คลิปนี้เราจะไปหาคำตอบด้วยกันว่า ยุคของคริปโตจะมาอย่างแน่นอน นะครับ สิ้นปีนี้ถึงปีหน้า หลายคนนะครับยังเดาอยู่เลยนะ ว่าปีหน้าเดี๋ยว อเมริกาเนี่ยก็ใช้ นโยบายเศรษฐกิจดูดเงินอีกเช่นเคย นะครับ แล้วก็จะเกิดสงครามแน่นอน เพราะอเมริกาต้องการหนีหนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูทีละปัจจัยเนี่ย ถ้าจะทำสงครามได้จริงๆเนี่ย คุณจะต้องมีอะไร นะครับ ในการ ที่จะต้องทำสงคราม นะครับ เนื่องจากว่าตอนช่วงกลางปีเนี่ย งบที่ไบเดนได้นำเสนอจากทางสภานะครับ เขาก็ได้นำเสนอหลาย โครงการหลายโปรเจกต์เกี่ยวกับ การให้สวัสดิการของทหาร ค่าเงินนะครับ ค่าตอบแทนให้กับทหารนะครับ อาวุธ โหมีการนำเสนออะไรเยอะแยะมากมาย แต่สงครามจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ดูเหมือนไบเดนได้มีการนำเสนออย่างนั้นจริง และพร้อมที่จะทำสงคราม นะครับ โดยที่ ไอ ภาวะเนี้ยมันเริ่ม เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะครับ เราเห็นเลยว่าไบเดนตั้งใจนะครับ ที่จะบีบให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อ แล้วให้ดอลลาร์ กับพันธบัตรรัฐบาลมีคนเข้ามาซื้อดอลลาร์แข็งขึ้น นะครับ แล้วมีคนเอกชนก็เข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาล ให้ ดอกเยอะๆนะครับ เพื่อจะสามารถเอามีเงินไปใช้หนี้ได้ อ่ะเราพูดแต่ปัจจัยตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแผนที่ไบเดนคิดเนี่ยคือประมาณนี้แหละคือตั้งใจที่จะ ให้เกิดสภาวะสงครามเพื่ออเมริกาจะหนีหนี้ได้ อเมริกาเคยใช้ไม้ตายแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบ สองพันแปด สองพันสิบสอง ที่ทำสงครามกับตะวันออกกลางนะครับช่วงนั้นเกิด Burger Crisis ช่วงปี หนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ทำในสงครามเวียดนามจนทำให้ดอลลาร์ออกจากมาตรฐานทองคำ ฉะนั้น สงครามจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือไม่ ที่ ไต้หวันหรือว่าที่อื่นๆนะครับ คราวนี้ เราเห็นแล้วว่า ไบเดนน่ะยังไงเขาพยายามที่จะรักษาฐานอำนาจของเขา อ่ะเชิญพี่ไทยนะครับสิงคโปร์ที่อื่นๆไปประชุมอ่ะนำเสนอ งบประมาณบางอย่างให้ นะครับเพื่อจะเป็นฐานที่จะต่อต้านกับประเทศจีน อ่ะหลายคนก็หลายชาติก็ต้องเข้าไปประชุมนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันทำได้จริงหรือเปล่า นะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าอเมริกาเนี่ยละสัมละสายมาก ใช่ไหม นะครับ ดูเหมือนว่าไปไม่เป็นเลยนะครับตอนแรกนี่จะทำสงครามจะขู่อย่างเดียว เป็นไปได้หรือเปล่าที่อเมริกาจะทำสงครามเร็วๆนี้ ปีหน้า นะครับ ผมตอบเลยนะว่าถ้าสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้คือทำไม่ได้แน่นอน ถ้าจะทำสงครามกับไต้หวันนะแล้วคนข้างบนน่ะที่มีอำนาจเหนือควบคุมอเมริกาอยู่ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับไบเดน ไบเดนทำไม่ได้ นะครับ อย่างแรกคืออะไร อาหารนะครับ ผมดูมาตั้งแต่ต้นปีแล้วไอ เอฟเฟกต์ของ ของอ่ายูเครนเนี่ย เพราะยูเครนเป็นที่แหล่งนะครับเพาะปลูกข้าวสาลี รวมถึงปัญหาในประเทศอเมริกาทาง ทางตอนกลางของประเทศอะที่เป็นแหล่งเพาะปลูก ที่ใหญ่ที่สุด มันเจอประสบปัญหากับพายุเฮอริเคนนะถ้าเกิดได้ตามข่าวต่างประเทศนะครับทำให้ ผลผลิตผลเก็บเกี่ยวเนี่ย มันโดน ปลิวไปกับพายุเฮอริเคนที่เข้ามาเนี่ย ตอนนั้นน่าจะประมาณสักเป็นหลายๆลูกเลยนะครับทำให้กับรับมือกับสถานการณ์ที่ เก็บเกี่ยวอาหารเนี่ย ที่จะสต็อกไว้ไม่ทัน อเมริกาเจอเรื่องของอาหารอย่างแรก อาหารสำคัญยังไงครับกับสงคราม คือถ้าเกิดคุณจะไปทำสงครามอ่ะ คุณจะต้องมีอาหารนะครับ เลี้ยงทหารน่ะ เอาง่ายๆ คนรากหญ้ายังขาดแคลนเลยตอนนี้ นะครับ ถ้าเกิดจะตักส่วนที่เหลือไปให้ทหารอย่างเดียว เกิดปัญหาจลาจลแน่ นะครับ อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือน้ำมัน น้ำมันอเมริกาขาดแคลนนะครับ ยังต้องไปขอเวเนซุเอลา ซึ่งอเมริกาเคยทำลายค่าเงินของเขาอะ ไปขโมยน้ำมันที่ซีเรีย นะครับ และตอนนี้อเมริกา บอกมาแล้วนะว่าสภาวะคือขาดแคลนน้ำมัน โดยที่อเมริกาควรจะมีน้ำมันใช่ไหม ใช่นะครับ แต่ ทางข่าวนะเขาให้บอกว่าเป็นเพราะว่าในช่วง สมัยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย นะครับ เราก็เข้าสู่ ช่วงสมัยของโจไบเดนต้นๆเนี่ย อเมริกาไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับ ทำให้ ไม่มีเขาเรียกว่า budget เนี่ย ไปขุดน้ำมันนะครับ คือเพิ่มกำลังการผลิตให้เท่าเดิมอ่ะ คือไม่ได้โฟกัสตรงนั้น นะครับ ทำให้ น้ำมันเนี่ย ไม่สามารถที่จะผลิตออกมาได้ทัน ตามข้อมูลตรงนั้น รวมถึงมีรัฐต่างๆตอนนี้ที่กำลังแยกออกไปแล้วเป็นรัฐที่มีน้ำมันนะ ทั้ง ไอ้阿拉สก้ากับเท็กซัสมีข่าวเหมือนกันว่าจะแยกออกไปนะครับ เขาจะไม่ยอมล่มจมกับอเมริกา โดยที่ ประเทศไอ้รัฐเหล่านั้นมีน้ำมันนะครับ สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่า แค่น้ำมันกับอาหารน่ะ แล้วปัญหาของเศรษฐกิจอีกเป็นอย่างที่สามที่เราเห็นอยู่แล้วว่า GDP เนี่ยตอนนี้ถดถอยนะที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเห็นภาพรวมเลยว่า สงครามไต้หวัน จะไม่เกิดแน่นอน ถ้าอเมริกาแบบสามารถพลิกโผได้คือมีน้ำมันใช้พอ มีอาหารใช้พอ เศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าจะไม่ดีแต่ยังพอที่จะทำสงครามได้ อันนั้นโอเค นะครับ เห็นไหมสังเกต GDP ลดลงในไตรมาสที่สองส่วนหนึ่งเป็นเพราะ คนอเมริกันเริ่ม ขาดแคลนอาหารด้วย นะครับทำให้เขาไม่มั่นใจต่อดัชนีการบริโภค เรื่องของการบริโภคนะครับ หมายถึงการซื้อการจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆไม่มี ฉะนั้นสงครามไม่เกิดขึ้นแน่นอน นะครับ ความตก ระกำลำบากก็กลายเป็นอยู่ที่ยุโรปกับอเมริกาแทนแล้วตอนนี้ นะครับ จะทำสงครามเขาไม่มีอาหารไม่มีพลังงาน จะไปทำได้อย่างไร มีคนใช้โจทย์ว่า ถ้าค่าเงินอเมริกาเสื่อมค่า อเมริกาจะหนีหนี้แน่นอน ตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับ อเมริกาใช้การกู้ยืมทางเอกชนผ่านทาง FED นะครับ โดยการขายพันธบัตรรัฐบาลแล้วเอกชนจะเข้ามาซื้อ พันธบัตรรัฐบาล เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว เราเห็นแล้วว่า พันธบัตรรัฐบาล เริ่มมีอาการติดลบนะครับ คือคนซื้อน้อยลง เพราะเขาไม่มั่นใจต่อสภาวะ การเมืองและเศรษฐกิจ รวมถึงประเทศอย่างอินเดียนะ หรือว่าประเทศทางบริกส์นะ ต่างที่จะทิ้งพันธบัตรรัฐบาลดอลลาร์ ไปหลายประเทศแล้วนะครับ แทบจะหมดเกลี้ยงแล้ว อเมริกาไม่มีเปโตรดอลลาร์แล้วนะ นะครับ จากเจ้าชายซาอุ นะ ซาอุไม่ยอมผลิตน้ำมันเพิ่มให้กับอเมริกา ไม่เพิ่มครับพลังการผลิตให้ สิ่งนี้บอกได้เลยครับว่า อเมริกาไม่มีทางหนีหนี้แน่ นะครับ จะหยุดอยู่แค่ตรงนี้แหละว่า ใน คิว สี่ ถ้าผลักดันเรื่องเศรษฐกิจจริงๆ จะไปรอดไหม ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของอเมริกาอยู่ขึ้นอยู่กับเทคด้วยตอนนี้ เพราะหลังโควิดนะครับ เราก็มีสภาพโควิด เรื่องเทคจะเหมาะที่สุด แต่ปัญหาคืออเมริกาจะรับหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่องคริปโต โจม ตอนนี้ออกมาโจมตีทั้ง Kraken ทั้ง Coinbase แล้วผมคิดว่าจะมีกระดานอื่นๆอีก ที่ออกมาตรวจสอบมาโจมตี เพราะตั้งใจจะไม่ให้คริปโต พุ่งโตเร็วเกินไป โตโตเร็วเกินไป จะมีปัญหากับค่าเงินดอลลาร์ที่เป็นไพ่ตายใบสุดท้าย หรือตัวสุดท้าย อยู่ณขณะนี้ เอาล่ะครับ เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับว่า สงครามไต้หวันจะเกิดหรือเปล่า อเมริกาจะหนีหนี้ได้หรือเปล่า นี่เยอะนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้คนข้างบนเนี่ย ตระกูลไม่กี่ตระกูลเนี่ย เขาไม่ให้เครดิตกับไบเดนแล้วนะครับ คือ คือบอกคุณหนี ล็อกแขนเอาไว้นะ บอกเฮ้ย จะหนีเหรอ นะครับ น้ำมันก็ไม่มีแล้วนะ อาหารก็ขาดแคลน อยู่จะไปทำสงครามเหรอ อยู่จะหนีหนี้หรือเปล่า และถ้าเกิดนโยบายของไบเดน ไม่ปล่อยคริปโตกับทางเทคนะครับ มากพอสมควร การฟื้นเศรษฐกิจจะไม่รวดเร็ว และสิ่งที่ไบเดนทำได้ตอนนี้คืออะไร แจกเงิน ตอนนี้นะครับยังไม่มีนโยบายในการแจกเงินนะ แต่เชื่อว่ามีการพิมพ์เงินใต้ดินอยู่ นะครับเงินต่างๆจะเข้าไปใน ตลาดทุน จริง แต่จะเข้าไปในตลาดทุนประเภทไหน ซอมบี้คอมมินีหรือเปล่า หรือว่าจะมาทางสาย tech กับคริปโต ผมว่า tech กับคริปโตเนี่ยลำบากนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีการ แบบเขียวอะขยับมาบ้าง นะครับ แต่เราก็ย้ำนะครับว่า เขาจะไม่ปล่อยหรอก นะครับเพราะ tech กับคริปโตเนี่ยมันไปด้วยกัน ตอนนี้ ถ้ายอมให้คริปโตขึ้น ดอลลาร์จะเสื่อมค่า นะครับ เพราะว่าดอลลาร์เป็นไพ่ตายที่เขาเหลือไว้อย่างเดียวแล้วอ่ะน้ำมันก็ไม่มีแล้วอาหารก็ไม่มีแล้วจะทำยังไงต่อไป สิ่งนี้จะไม่เกิดสงครามแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีแรงปัจจัย อเมริกาไม่ได้น้ำมันนะครับอาหาร ไม่มีทางทำสงครามต่อ ฉะนั้นวันนี้เราจบประเด็นไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับได้เวลาแล้วนะครับที่ ตลาดคริปโตจะพุ่งสูงสุด ในช่วงเดือนสิงหา ถ้ามีข่าวร้ายให้ซื้อนะครับ มีข่าวดีเฉยๆไว้ รอจนกว่าจะสิ้นปี ถ้ารอไหวนะ ประมาณนี้นะครับถ้าใครเล่นยาวแต่ใครที่ เงินน้อยนะครับ เล่นไปตามรอบ นะครับมีเงินบ้าง นะครับจัดพอร์ตให้ดีนะครับ ข่าวร้าย ซื้อนะ ข่าวดีแล้วค่อยขาย นะครับช่วงมันพุ่งดีๆค่อยๆขายถ้าเกิดอยากจะเล่นสั้นๆกัน ก็ ย้ำเอาไว้ตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือหลายกลุ่มหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Bitcoin Luna จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง ช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ